คนรุ่นเก่าที่เคยเดินห้างไทยไดมารูนะฮะ ก็จะรู้ว่ามีอาหารชนิดหนึ่งที่ ไทยไดมารูขายอยู่นั่นคือเกี๊ยวซ่านะฮะ ตอนนี้เฮียยืนอยู่หน้าร้าน เกี๊ยวซ่าไดมารูนะฮะ เกี๊ยวซ่าไดมารูยังมีอยู่นะฮะตอนนี้ อันนี้ใช่เกี๊ยวซ่าไดมารูที่ห้างไทยไดมารูใช่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะเป็นสูตร
อ๋อ ตอนนี้มีแบบไหนบ้างเนี่ย
มีเกี๊ยวซ่าหมูแล้วก็มีหมูกุ้งแล้วมีเกี๊ยวซ่าไก่
หมูกุ้งไก่ อะไรเป็นแบบดั้งเดิมอ่ะ
ดั้งเดิมมันคือหมู
หมูเนาะ ไทยไดมารูนะฮะเป็นห้างเก่าแก่ที่อยู่ตรงราชประสงค์นะฮะ ถ้าถามว่าไทยไดมารู ห้างอยู่ไหนก็ ให้นึกถึงบิ๊กซีตรงข้าม เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เกี๊ยวซ่าไดมารูนี่ เดิมขายอยู่ที่ หน้าซุปเปอร์ของห้างไทยไดมารูนะฮะ ถ้าคนอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปจะรู้ว่าเกี๊ยวซ่าไดมารูนี่ โด่งดังแค่ไหน ก็วัยรุ่นยุคนั้นใครก็ ต้องไปไทยไดมารูนะฮะแล้วก็ จะมี2อย่างที่ต้องไปกินที่ไทยไดมารูคือ 1เกี๊ยวซ่า2คือยากิโซบะ เกี๊ยวซ่าไดมารูร้านนี้ตั้งอยู่ตรงเยาวราชนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาสั่งกินกัน มากินเกี๊ยวซ่าไดมารู ย้อนอดีตกันนะฮะ ขายยังไงฮะเนี่ยพี่
กล่องละ55ค่ะแล้วก็หมูกุ้งกล่องละ75ไก่กล่องละ55กล่องละมี5ชิ้น
ก็ผมขอหมูมากล่องก่อน รสดั้งเดิมนะฮะ มาแล้วนะฮะเกี๊ยวซ่าไดมารูนะฮะ ก็วันนี้ ไปสั่งมา5ชิ้น5ชิ้นก็55 บาท อันนี้ก็ให้น้ำจิ้มมาด้วยนะจะเป็นน้ำจิ้ม2แบบแบบหนึ่งเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นน้ำจิ้มแบบลักษณะ เหมือนกับเป็น ซอสนะฮะ จะไม่ได้กินเกี๊ยวซ่าไดมารูที่นานมากนะ ขอลองหน่อย ว้าว Amazing โว้ โอ้ อร่อย ตัวใหญ่มากเลย ธรรมดาเกี๊ยวซ่าตัวนึงกินคำหนึ่งแต่ตัวนี้ น่าจะกิน3 คำ เอาถึงเครื่องอ่ะ เครื่องเยอะมากเลยอันนี้ลองเป็นที่แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นะฮะเขาทำจิ้มแบบสองแบบ ไส้ดิ โอ้โหไส้ทะลักใหญ่มาก แต่ว่าเฮียจิ้มแบบเก่าเฮียว่าจะชอบกว่านะ บ้าไปแล้ว อร่อยมาก ลืมภาพเกี๊ยวซ่าที่พวกคุณกินมา ในตามห้าง
ลองเกี๊ยวกุ้ง ไปลอง
แม่ค้าให้ลองเกี๊ยวกุ้ง <laughs> โคตรฟินเลย เหนื่อยนะ มาเยาวราชเนี่ย ว่า ของอร่อยมันเยอะอะ ไปไหนมาไหนมันก็ต้องมาวนเยาวราชเพราะว่า มันยังไงได้อะ เยาวราชเป็นแหล่งรวมของอร่อย ให้เดินกินเนี่ย เป็นเดือนเลย กินไม่หมด คนหลายคนมาเยาวราชอาจจะกินแค่ระหว่างข้างทางนะฮะจริงๆที่บอกว่า ตามตอกซอกซอยเนี่ยมีร้านอร่อยเยอะเลยที่ไปซ่อนอยู่ตามซอกตามซอยจะมีคนเฉพาะพื้นที่เท่านั้นที่ว่าจะรู้ว่าร้านเนี่ยอร่อยอยู่ในมุมไหนเฮียเด็กเยาวราช เพราะสมัยเฮียเด็กๆอ่ะพ่อก็พามา ส่งของส่งอะไรที่เยาวราชเนี่ยเฮียก็เดินเล่นเดินนู่นเดินนี่ แล้วเฮียก็เคยมาเปิดร้านแถวนี้ด้วย อันนี้แบบกุ้งนะฮะ แม่ค้ามั่นใจนะหมายกิน อร่อยฮะ ร้านเขามีเกี๊ยวซ่า3แบบนะฮะ เป็นหมู เป็นกุ้ง หรือว่าเป็นไก่นะฮะ คือภาพจำเกี๊ยวซ่าที่เรากินตาม ร้านอาหารกินตามในห้างลืมภาพกันไปได้เลย ใหญ่ แน่น โอ้โหดูไส้ชิ้นหนึ่งเรียกว่าไปใส่ เกี๊ยวซ่าธรรมดาน่าจะได้3ชิ้น ขายดีนะฮะ คนสั่งตลอด บางคน ลงมาซื้อไม่ได้ก็จอดรถบอกแล้วก็ วนมารับ โอ้นี่ขนาดอิ่มนะ <laughs> อิ่มเจอ5ชิ้น6ชิ้นนี้โอ้โห ต้องกินอะไรเนี่ยจุกเลย โอเคเนาะ แค่นี้ก่อน
สวัสดีค่ะร้านเกี๊ยวซ่าไดมารูค่ะถ้ามาเยาวราชก็แวะมากินกันได้นะคะ
อันนี้ขายยังไงบ้างเนี่ย
มีเกี๊ยวซ่าหมู กล่องละ55ค่ะ ก็มีเกี๊ยวซ่ากุ้งกล่องละ75มีไก่55แล้วก็มีกุ้ยช่ายมีอะไรมีค่ะ
โอเคนะฮะเฮียการันตีเลยอร่อย ก็ใครผ่านไปผ่านมาตรง ร้านตรงนี้ก็แวะนะฮะ
ค่ะ
ร้านเกี๊ยวซ่าไดมารูนะฮะ